สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเรามีความเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยจะทำให้เด็กเราเนี่ย ป่วยนะครับ เพราะมันเป็นวัคซีนที่ยังไม่ได้รับการทดลองที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้ายังฝืนที่จะฉีดไปเนี่ย เด็กแทนที่จะวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่นก็จะกลายไปนอนอยู่ที่ห้อง ICU นะครับ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเด็กอ่ะเป็นทรัพยากรมนุษย์ นะครับ ที่สำคัญของชาติ เพราะฉะนั้นวัคซีน นะครับ มันสามารถที่จะไปทำให้เกิด ผลกระทบทั้งทางสมองนะครับ ทั้งการสืบพันธุ์ นะครับ แล้วก็โรคต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่มาวันนี้อยากจะพูดคุยกับผู้ใหญ่คนที่ออกมาตรการนะครับว่า มันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าชะลอฮะคือผมไม่ได้มาต้านนะว่าวัคซีนมันดีหรือไม่ดี ว่าจะทำอะไรเนี่ย ผมต้องการก็คืออยากให้ชะลอก่อนได้ไหมชะลอแล้ว ให้มั่นใจว่าวัคซีนที่คุณจะเอามาใส่เด็กเนี่ย มันดีจริงนะครับ ถ้าทำให้ผมได้ แต่ถ้าทำจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยเลิกฉีดเถอะ เลิก
วันนี้จะไปแสดงออกที่โรงพยาบาลเด็กด้วยไหมครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนของเด็ก ตั้งแต่5 ขวบถึง 11 ปี
ที่โรงพยาบาลเด็ก
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันแรกของการฉีดวัคซีน
น่าสนใจนะอาจารย์ <laughs> น่าสนใจนะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับ
อย่างน้อยเราก็เป็นห่วงเด็ก
ใช่
ที่จะได้รับวัคซีนที่อันอาจจะไม่
ครับ เดี๋ยวผมลองคุยกับตรงนี้เสร็จแล้วถ้ามันมีเวลาแล้วถ้ามีมวลชนเยอะเราก็จะน่าสนใจโรงพยาบาลเด็กไม่ไกลด้วย นะครับ
อันนี้ปัดจากไหนมาครับ
ผมปั่นมาจากเชียงใหม่ครับ
ขอชื่อนามสกุลนิดนึงครับ
ผมดร.ณฐพบธรรม พบธรรมเจริญใจนะครับเป็นเลขาของกลุ่มคนไทยพิทักษ์สิทธิ์นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
นะผมพี่ขอบคุณครับ
เด็กทำไงให้เด็กเนี่ยไม่ได้รับยาไม่ได้เป็นหนูทดลองนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจของผู้ใหญ่ทุกคนที่ต้องการนะครับ แล้วเราก็อยากจะฝากขณะนี้เรารออยู่หน้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็อยากจะฝากถึงท่านปลัดกระทรวงท่านรัฐมนตรีนะฮะผู้ใหญ่ในกระทรวงนะครับ ว่าเรามาดี นะเรามาเพื่อความสงบสุขของเด็กเราไม่ได้ตั้งใจจะมาเพื่อให้ร้ายใครเลยนะครับ เรามาเพื่อจะขอให้ท่านรับฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีข้อมูลออกมามากมายนะครับ ประเทศสวีเดนบอกแล้วว่าเขาไม่แนะนำให้ฉีดในเด็กอายุน้อยๆนะครับ50 ปีเขาไม่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นเรามานำเสนอข้อมูลอยากให้ท่านได้รับฟังนะครับ อยากให้ท่านพิจารณาข้อมูลที่เรามีอยากให้ท่านทบทวนมาตรการต่างๆนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงคุณครูทุกท่านนะครับว่าเด็กทุกคนเท่ากันนะครับ เด็กทุกคนเนี่ย มีสิทธิ์ในการเรียนหนังสือเท่ากัน การเอาเงื่อนไขทางสุขภาพ มากีดกันสิทธิเด็กในการพัฒนาในการเติบโตเป็นสิ่งไม่สมควรนะครับ ก็อยากจะฝากเรียนตรงนี้ไว้ครับ เราก็คงรอกันสักพัก เดี๋ยวไอเด็กที่พ่อแม่ไม่ยอมรับวัคซีนว่าเด็กเหล่านั้นเป็นผู้ที่ไม่ร่วมมือ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากนะครับ เพราะว่า วัคซีนที่เขาอ้างว่าวัคซีนนั้นไม่ใช่วัคซีนตามธรรมเนียม นะเพราะวัคซีนจริงๆเนี่ยมันต้องการการติดเชื้อได้การแพร่เชื้อได้ไม่เชื่อไปอ่านในมาตรา 4 ของพรบโรคติดต่อมาตรา 4 นะฮะมีคำนิยามชัดเจนและในมาตรา 34 เขียนไว้ชัดเจนว่าจะสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยต้องทำให้การติดเชื้อได้การแพร่เชื้อได้ซึ่ง สิ่งที่เอามาฉีดเด็กเนี่ยทำทั้งสองอย่างไม่ได้นะครับไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไม่ได้กันพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้กันผู้สูงอายุนะฮะ ที่มันทำได้ที่อ้างว่าทำได้คือแค่ลดอาการป่วย ซึ่งเด็กป่วยน้อยอยู่แล้วตายน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลดอะไรอยู่แล้วนะครับถ้าจะลดให้ไปลดผู้สูงอายุ นะครับให้ไปฉีดผู้สูงอายุอันนั้นตามใจตามสมัครใจแต่ไม่ควรเอาข้ออ้างนี้มาบังคับเด็ก นะครับไม่ใช่หน้าที่ของเด็กๆที่จะต้องมาเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องคนสูงอายุ ไม่ใช่เลยถ้ามันปกป้องได้อาจจะมีประโยชน์แต่ในความเป็นจริงมันก็ปกป้องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมว่า ทางสังคมต้องรับรู้แล้วก็ต้องช่วยกันนะครับวันนี้เรามากันหลากหลายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยยิ่งกว่าแม่น้ำห้าสายอีกนะฮะเรามารวมกันเนี่ยจากหลายกลุ่มหลายเหล่ามาก ด้วยวัตถุประสงค์อันเดียวกันเลยหาไม่ได้นะมีพิการหรือเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่รุนแรงนะฮะแล้วโปลิโอเนี่ยหยอดนะฮะแล้วก็ทำให้เกิด IgA ป้องกันการติดเชื้อทันที วัคซีนโปลิโอมีการศึกษามานานติดตามมานานมีผลข้างเคียงต่ำมาก วัคซีนที่เราเรียกกันวัคซีนโควิดนั้นไม่มีการศึกษายาวนานนะครับไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อป้องกันการแพร่เชื้อได้โรคที่เป็นรักษาได้เด็กที่เป็นอาการน้อยเป็นไม่กี่วันก็หายเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่จะมาใช้วัคซีนตัวนี้เพราะฉะนั้นประเด็นของมันคือเราไม่ได้ต้านวัคซีนทุกตัวเราต้านวัคซีนด้อยคุณภาพเราอยากให้ใช้เหตุผลนะฮะวิจารณญาณในการเลือกไม่ใช่ทำตามกระแสหรือทำตามคำบอกว่าเป็นเรื่องความรับผิดชอบสังคมซึ่งไม่เกี่ยวเลยวัคซีนนั้นใครฉีดคนนั้นได้นะถ้าอยากป้องกันกลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อและเป็นอันตรายผู้ใหญ่อยากจะฉีดครูอยากจะฉีดได้แต่การบังคับคนอื่นให้ฉีดนั้นผิดรัฐธรรมนูญครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะยึดมั่นและอยากจะนำเสนอ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยว
รถคาใช่ไหมฮะ
รถเราฮะ รถเราฮะ
ผมครับกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็วันนี้มา ยื่นเอกสาร ตรงนี้ คุณวูดดี้มาจากเชียงใหม่
อืม
แล้วก็จะมายื่นเอกสารเกี่ยวกับเด็ก ก็ เตือนพ่อแม่ว่าเกี่ยวกับให้แล้วก็ ให้ทบทวนนโยบายตรงนี้
วันนี้เป็นห่วงไหมครับวันนี้วันแรกของการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเด็กด้วย
ครับ ทำไมนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ฉีดวัคซีนของเรามัน
ใช่ ใช่
มาด้วยกันกี่ท่านครับนี่ มา20
รถคันนี้หนึ่ง
ให้เขาประสาน
สอง สามสี่
โจ้ประสานคุณหมอโจ้
ห้า
ใคร
หก
ประสานคุณหมอโจ้ได้ถามคุณหมอโจ้
เจ็ด แปด เก้า 10 11แล้วเมื่อกี้พี่อะไรเข้ามาป่ะครับ
เดี๋ยวรถก็ติดเดี๋ยวให้เขาขยับก่อนได้ไหม
พี่พล ลุงพล
กับพี่น้องท่านผู้สื่อข่าวนะครับว่าช่วยกรุณาทำข่าวนะครับว่ากราบเรียนท่านผ่านทางสื่อนะครับว่าพวกเราตั้งใจมานะครับด้วยความหวังดีเราตั้งใจมาเพื่อดูแลลูกหลานของคนไทยนะครับแล้วผมเชื่อว่าท่านเองก็ตั้งใจที่จะดูแลเด็กๆเช่นเดียวกับเรานะครับท่านเราอยากให้ความหวังดีอันนี้เนี่ยส่งไปถึงท่านแล้วก็ให้ท่านเนี่ยได้กรุณามานั่งคุยกับเราเรายินดีที่จะพูดคุยกับท่านครับ
มีกรอบระยะเวลาในการ มีกรอบระยะเวลานะครับ
ก็คิดว่าอยากจะให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ท่านผู้ในการก็ฝากแล้วท่านจะยื่นหนังสือเลยนะครับก็คิดว่า จะให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
พอกำหนดกรอบได้ไหมครับผม ทางกระทรวง
ถ้าทางกระทรวงนี่ก็คือเราต้องเสนอทางผู้ใหญ่หลาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเร็วผมว่าอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าน่าจะพอได้คำตอบนะครับ
แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยท่านคงได้รับหนังสือจากเรานะครับภายในวันนี้นะครับ
วันนี้ได้แน่นอนครับ
หนังสือท่านก็ได้รับส่วนท่านจะพิจารณามานั่งพูดคุยอีกทีเมื่อไหร่ก็ให้ท่านพิจารณาดูนะครับครับผม และสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือเด็กปกติเขาภูมิแข็งแรงดีกว่าพวกเราอีก นะเขามีภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติทุกคนก็ทราบว่าเด็กเนี่ยป่วยน้อย นะครับโควิดหลายคนเคยมีข่าวด้วยซ้ำบอกว่าเด็กปอดเหล็กพ่อแม่ติดแล้วเด็กไม่ติดเพราะอะไรเพราะเขามีภูมิดีครับผมทีนี้ภูมิที่ดีของเขานะมีวิธีเยอะแยะเลยในการสร้างภูมิให้เขาดีขึ้น นะโดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาฉีดทดลองเลยนะครับแล้วก็ยาฉีดทดลองที่ว่าอันเนี้ย มันเป็นการทดลองที่ยังไม่เสร็จนะครับ ปกติเนี่ยกระบวนการพัฒนายาพวกนี้เนี่ยวัคซีนต้องใช้5ปีเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อดูผลระยะยาวอันนี้ยังไม่ถึง2ปีเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วหลายคนไม่ทราบว่าในกลุ่มทดลองที่เขาฉีดในกลุ่มทดลองที่เขาฉีดเพื่อดูประสิทธิภาพนะครับ มีเด็กที่ป่วยจนกระทั่งมีผลปัญหากับสมองมีปัญหาต่างๆซึ่งเขาไม่ได้พูดถึงในผลข้างเคียงเลยนะมีกระบวนการปิดบังผลข้างเคียงที่แท้จริงนะครับเราเห็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องไตวายเราเห็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันเราเห็นเด็กที่มีปัญหาเสียชีวิตกล้ามเนื้ออักเสบเราเห็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เรื่องสารพัดอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นเลยที่เด็กจะต้องได้รับ โดยเฉพาะยิ่งโรคนี้ มีวิธีการรักษาที่ดีมาก เรามีสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยที่ปลอดภัยเรามียาดีๆเยอะแยะมากมายเลยที่ปลอดภัยเราสามารถรักษาเด็กได้ต่อให้เด็กป่วยต่อให้เด็กไม่สบายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมาก ที่เราจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับเด็กๆกับผู้ปกครองด้วยนะครับที่สำคัญกว่านั้นอีกก็คือว่าขณะนี้เนี่ยมันมีกระบวนการพยายามที่จะ ป้าย